สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในเกม the nun กันนะครับ อ้าวอีเว้ยลืมไปลืมไปลืมไป ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมแกนี่นี่เราจะมาเล่นเกม the nun ที่เก่าที่สุดเลยครับ มาดูกันว่าจะเป็นไร ตัวเราเตี้ยมาก จะเป็นยังไง มาดูกันอ่ะครับเมื่อกี้โดนทุบมาอยู่กับเกมที่สองทีสาม
Don't even say my name. Just tell me I'm nothing. Say your own name over and over so you know. Gag me so you can't hear me scream. You can't hear my cries. You can't hear them anyway, so what's the point?
เออเมื่อกี้ลืมบทพูดลืม เล่นใหม่ ตั้งชื่อกัน มาดูก็จะเป็นยังไง แล้วเราต้องชื่อตั้งชื่อว่าสระแล้วก็ต้องตั้งชื่อนี้ เอส ภาษาอังกฤษ ตัวหนึ่งนะ เอาละครับวันนี้ผมก็ได้ตั้งชื่อว่า the nun มาเล่นกัน รอยนิ้วมือไม่ต้องแสดง วิธีว่าแม่ชีจะมุดท่อได้ไหม แม่ชีตัวนี้เอาเรื่อง นะครับ มานะครับตอนนี้เราอยู่กับ แม่ชีจะมุดท่อได้ไหมไม่รู้หรอก มันมุดได้
Tell me I'm nothing. Don't even say my name.
อืมเมื่อกี้นี้
Just tell me I'm nothing.
ตกใจไปนิดเดียว
Say your own name over and over.
มาเข้าในท่อกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ส้มตู้ล็อกเกอร์ มันเห็นไหมวะ สบาย ปลอดโปร่ง มาแล้วครับ มาตอนนี้กลับมาอีกครั้ง เริ่มแบบกวน ไอ้บักไม่ชีน น่ากลัว เว้ย สระอุ ชีชีชีขนมกล้วยบวช มาครับวันนี้เราจะมากิน เมื่อกี้มันยังตกอยู่เลยเนาะ ทำไมตอนนี้มันไม่ตก ผีแม่ ชี ทุกคนมันมุดมั่วได้ แม่ชีมานี่ดิ เราจะมาวิ่งบวชแม่ชีกันนะ ชีชีชีปักชีปักชี ชีชีชี ศาสนาคริสต์เหรอศาสนาคริสต์เหรอเข้ามาดิ ลืมรีวิวไปเกมนี้คือเกม ที่ไม่อยู่ใน Play Store แต่ว่าไปโหลดในแจกเกม the Nun Pro ใครจะไปดูก็มาดูได้ โอ้โหอย่างยากเลย ออกทางนี้ดีกว่าอีก ชี้ชี้ชี้มีคนที่ชื่อชีมาวิ่งไล่ผมครับ ไอชี ไอชีนั่นไงที่มันวิ่งไล่เราอะ วิ่งไล่จับกันเป้าวัดกันเป้า เราจะเล่นตามบทของ evil nun นะครับมา ถ้าเราตก โอ้ยลืมไปมันต้องมีนี่นะ โอ้ยต้องมากลับไปทำอะไร คืนที่สามกวนตีน แม่ชีนับถือศาสนา แม่ชีชอบปีศาจเหรอ โอ้ชีชี ปลอดโปร่งจ้าดไม่มีใครมากวนใจ แล้วชีหายไปไหนวะเนี่ยมันอาจจะมาจากทางนี้ทางนี้ ชีชีชีหวัดดีชีหวัดดีชี วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีแม่ชีแบบตัวจริงกัน ชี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 ขอจบไปแค่นี้นะครับ